สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ นี่ก็จะ แม่ควานก็จะถ่ายวิวให้ชมคลิปแถว ภาคอีสานของเรานะคะ แถวบ้านนอกนะคะ บรรยากาศแห้งแล้งมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นาของแม่ควานนะคะ ถ้าแม่ควานได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็จะมาถมที่ตรงนี้นะคะ ทำที่อยู่ให้คุณยายบุญหลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านของแม่ควานนะคะ อากาศ ที่บ้านร้อนมากนะคะ ร้อน ร้อนปกติ นี่ก็จะเป็น คนบ้านๆของเรานะคะ ก็จะเลี้ยงวัวตามทุ่งนานะคะ นี่ก็จะเป็นสวนผักที่คุณแม่ปลูกนะคะ คุณแม่กับคุณพ่อปลูก แม่ก็จะปลูก ตะไคร้ปลูกต้นหอมผักชีแล้วก็ ปลูกพริก แล้วก็ปลูกดอกแคนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ แม่เขาก็จะตักน้ำในบ่อนี้ขึ้นมาลดผักนะคะ ถ้าบรรยากาศช่วงหน้าแล้งมันก็จะไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ ยังมีน้ำอยู่นะคะ คุณพ่อก็จะใช้ไดค่ะ เพราะว่า ช่วงที่แม่ควานขายขนายบุญหลายนะคะ ก็จะส่งเงินมาให้คุณพ่อ คุณพ่อเขาก็มาซื้อไดไดโวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่เขาก็จะปลูกพริกอย่างนี้นะคะ อยู่บ้านคนแก่เนาะก็ ให้อยู่เฉยๆไม่อยู่นะคะ ก็จะปลูกพริกปลูก ผัก ตะไคร้ อันนี้คุณแม่กำลัง แต่งตะไคร้นะคะ ก็จะเก็บไปช่วยงานวัดนะคะ ที่บ้านมีบุญผเวท นี่ค่ะ แม่ก็จะปลูก คุณแม่ก็จะ คุยกับคุณแม่คุยเบาๆไม่ได้ยินนะคะ ต้องคุยเสียงดังๆนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่ก็จะออกมาปลูก ฮะ
มึงมีกินบ่
มี
มีกูนะ
มี มี ปลูกหลังบ้านไว้มีอยู่
แนวน้ำมาบ่คือดอกเป็นเตี้ยแนวไหนดอกเตี้ยโพดนั่น
มันเป็นตามดิน
เป็นปุ่มน้อยๆเดียว
นี่ค่ะ พริกของคุณแม่ปลูกก็กำลังเริ่มจะสุกนะคะ
นี่ก็แม่นว่าเขาบ่ต่อยมันสุกแล้วหน่วยใหญ่หน่วยไต่ติตามมันต
กระแบงเขากินไป นี้ใบกะเพราคุณแม่ก็จะปลูกนะคะแม่ก็จะเก็บไปขายในหมู่บ้านนะคะตามร้านค้า พอได้ค่า พอได้ค่ากับข้าวไปวัดในแต่ละวันนะคะคุณแม่เขาก็จะทำเป็นกิจวัตรประจำวัน คุณแม่เคยทำแล้วถ้าวันไหนไม่ทำก็จะหงุดหงิดนะคะ คนแก่อยู่เฉยๆไม่เป็นค่ะ แม่ก็จะปลูกมะละกอปลูก ต้นบวบ บวบนะคะก็จะห้อยเต็ม บางทีคุณแม่ขายไม่ได้แม่ก็จะแบ่งให้คนอื่นเขาได้กินบ้าง นี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศด้านนอกนะคะด้านนอกบ้านนอกหมู่บ้านนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนอีสานของเรานะคะก็จะอยู่ แบบนี้นะคะ ปลูกผักสวนครัวไว้ขายไว้กินไว้แบ่งเพื่อนบ้านนะคะ มะเขือเทศคุณแม่ก็ปลูกนะคะ ลูกกำลังสุกเลยถ้าแม่ควานเอารถปิกอัพมาแม่ควานก็จะเก็บไปกินที่พัทยาหมดเลยนะคะ แต่แม่ควานมารถ กับรถทัวร์มันก็เอากลับลำบากนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่ปลูกเยอะมาก เวลารดแล้วก็จะทะเลาะกับกับคุณพ่อนะคะรดเวลารดผัก เวลาเหนื่อยแล้วก็จะทะเลาะกัน ก็จะถกเถียงกันนะคะตามภาษาตายาย พริกของคุณแม่ก็ กำลังเริ่มแดงเลยนะคะ เอาไว้เวลามีรถลงไปพัทยาก็จะให้คุณแม่เก็บไปฝากแม่ควานนะคะ มาเห็นคุณแม่ก็รู้สึกว่าคุณแม่ผอมมากเลยนะคะตั้งแต่แม่ควาน ตกงานตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ สิเก็บไปให้วัดบ่แม่ สิเก็บไปวัดติ
ฮะ
สิเก็บไปวัดติ
บ่ กู
ว่าตาเจียไปวัด
อยู่บ้านบ่ได้ซักผ้าซักผ้า แบบไปกินเขาของมา
ติ นี่ค่ะ
แล้วคือเอาก้อนนี่ไปวัดจุน มันเหนียวโพด
ก็เอาไปวะ
หก
เฮ็ดบุญนำวัดก็ได้บุญหมดนั่นแหละ
บ่ตายเขาตายยังสอบดอกมันหน่วยงาม มันยังนวลคืน
กะ กะพึ่งกลับมาจากธุระเนาะ ตอนนี้ที่บ้านในในหมู่บ้านก็มีงานวัดนะคะบุญผเวทนะคะก็กำลังสอยดาวกันนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นที่ของคุณแม่หมดนะคะคุณอันนี้คุณแม่ก็แบ่งให้พี่สาวนะคะ ถ้าแม่ควาน ถ้าแม่ควานเอาบุญหลายมาอยู่บ้านไม่แน่ก็อาจจะทำโรงช้างตรงตรงนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะทำพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ตรงที่แม่ปลูกผักสวนครัวนะคะ อันนี้ตอนกลางวันมันก็จะบรรยากาศมันก็จะแห้งแล้งหน่อยนะคะก็จะเป็นเหมือน เหี่ยวเหี่ยวเช้าเช้ายังไงไม่รู้นะคะแต่ถ้าตอนเช้าหรือตอนเย็นมันบรรยากาศก็จะน่าอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านของน้องสาวนะคะ น้องสาวก็ออกมาอยู่ที่ข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดนะคะข้างหน้า ค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศเป็นเป็นน้ำหมู่บ้านนะคะน้ำ เป็นเขาเรียกว่าบ้านแถวบ้านเรียกว่าเป็นน้ำฝายนะคะ ของหมู่บ้านนะคะที่ใช้สำหรับ น้ำประปานะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีนะคะ
แม่ฟ้า
จ้า
ไอ้เพิ่นจัดงานอยู่วัดโอ้นั่นวัด
นั่นแม่แม่เลี้ยวซ้ายไปฮอดนั่นเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวฮอดแยก
จ้า
เขาสิเริ่มเฮียจากไสเนี่ย
จังสุปีเพิ่นก็แห่มาจากบ้านกับบ้านเบงจ้ะ
บ้านเบง
พาซ้ายบ้านเบง
อ๋อ อ๋อ
แต่ปีนี้
ว่าสิมาเมืองหม่องขายของแหม่
เอองามคุณตา
อ๋อเพิ่นก็สิมีหม่องให้ลงอยู่หน้าวัดจ้ะ
สิมาถามเพิ่นเบิ่งบ่อนหาเด้อจ้าเออนั่นล่ะ
ขอบคุณหลายๆ
จ้าจ้า
ของสร้างมันเห็นต้องเป็นสร้าง
ค่ะอันนี้ก็เป็นสระน้ำของหมู่บ้านทลาดเหมือนกันนะคะมีสองฝั่ง แต่ก่อน พังน้ำหวานก็จะผูกใต้สะพานนี้นะคะพังน้ำหวานพังภูผานะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใต้สะพานนะคะก็มีก็มีช้างอยู่ใต้สะพานนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศแถวอีสานของเรานะคะแถวบ้านนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถขนช้างนะคะก็จะมีพวกควานช้างอยู่ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะก็จะมีสับปะรดกองเต็มเลยนะคะ ช้างอยู่ด้านล่างหลายเชือกนะคะเนี่ยแม่ควานไม่ได้ลงไปนะคะแม่ควานจะรีบไปจองตั๋วที่สตึกนะคะ ก็ จะเอาบรรยากาศแถวอีสานของเราแถวบ้านแม่ควานมาฝากให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาลประกำนะคะศาล ของหมู่บ้านนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านค่ะช่วยดูแลหมู่บ้านนะคะ อันนี้เพิ่งลอกฝายใหม่ได้ ได้ประมาณปีหนึ่งนะคะเพิ่งทำเสร็จเมื่อปีก่อนนะคะ ตอนเย็นนี้ก็จะมีชาวบ้านออกมาวิ่งออกกำลังกายแถวแถวรอบสระหมู่บ้านนะคะ บรรยากาศน่าอยู่มากนะคะ แต่ช่วงนี้ก็มันแล้งก็อย่างว่านะคะ ฝนไม่ตกมันบรรยากาศมันก็จะเป็นแห้งๆเหี่ยวๆนะคะ ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแม่ควานด้วยนะคะ วันนี้ก็แม่ควานได้ถ่ายคลิป บรรยากาศแถวบ้านๆมาให้แม่ๆดูนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้กับแม่ควานนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะไปธุระก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ที่เขาบีบแต่ตรงนี้ก็เพราะเพราะว่าตรงนี้เป็น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านนะคะ ที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีน้ำแดงอะไรมาเซ่นไหว้ เวลากลับมาจากหาเงินช้างก็จะมาเซ่นประกำด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ